กัมพูชาแสวงหาอาวุธตะวันตก กลยุทธ์ใหม่ Hun Manet เมื่อลูกชายผู้นำรุ่นเก่าต้องการฉีกเกมพึ่งจีน และเดิมพันอนาคตประเทศด้วยยุทธศาสตร์สองขั้ว ในห้วงเวลาที่ภูมิรัฐศาสตร์อินโดจีนกำลังเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็ว กัมพูชา ประเทศที่หลายคนเคยมองว่าเป็นรัฐลูกไล่ของปักกิ่งกำลังส่งสัญญาณแปลกใหม่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี Hun Manet ลูกชายแก้วหัวแหวนของ HunSen ผู้นำเหล็กที่ครองอำนาจมานานกว่า 38 ปี ความเคลื่อนไหวทางการทหารของพนมเปญวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องซื้ออาวุธ แต่มันคือสัญญาณและประกาศถึงโลกตะวันตก และที่สำคัญคือคำท้าทายเงียบต่อจีน ซึ่งทุ่มเงินจำนวนมหาศาลให้กัมพูชามาตลอดหลายทศวรรษคำถามไม่ใช่ว่ากัมพูชาจะซื้ออาวุธอะไร แต่คือกัมพูชากำลังจะกลายเป็นประเทศแบบไหนบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลก และเบื้องหลังการเปลี่ยนทิศนี้ดุเดือดกว่าที่หลายคนคิด ยุทธศาสตร์ใหม่ เมื่อมาเนตต้องการปลดล็อกประเทศจากการพึ่งจีน ต้องยอมรับตามตรงว่า นับตั้งแต่อดีตจนถึงยุค HunSen กัมพูชาพึ่งพาจีนอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ โครงสร้างพื้นฐาน เงินกู้ การลงทุน สนามบิน หรือฐานทัพเรือเรียมที่เป็นข่าวอื้อฉาว กองทัพกัมพูชาแทบจะผูกมัดชะตากรรมตัวเองไว้กับอุตสาหกรรมอาวุธจีนเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นรถถัง รถเกราะ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ไปจนถึงปืนกลพื้นฐาน ล้วน Made in China เกือบทั้งหมด แต่เมื่อ Hun Manet ขึ้นสู่อำนาจ แนวคิดนี้ได้เปลี่ยนไปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ มาเนตมองว่าการพึ่งประเทศเดียวเท่ากับความเสี่ยงระดับชาติ ถ้าวันหนึ่งปักกิ่งไม่พอใจ หรือใช้อาวุธ เศรษฐกิจ การเมืองกดดันพนมเปญ ประเทศจะโดนจี้คอหอยทันที ไม่มีทางเลือกสำรองใด ๆ เขาจึงต้องการกระจายแหล่งอาวุธ และเปิดประตูสู่ตะวันตก เพื่อให้ประเทศมีอำนาจต่อรองมากขึ้น กลยุทธ์ที่เรียกได้ว่า คิดต่างจากพ่ออย่างสิ้นเชิง เมื่อกัมพูชาพยายามเข้าหาตะวันตก ยุทธศาสตร์ยื่นหมูยื่นแมวบนสนามอาวุธ การซื้ออาวุธจากตะวันตกไม่ใช่เรื่องฟลุก ไม่ใช่เรื่องอยากเท่ ไม่ใช่เรื่องอยากเป็นประชาธิปไตยแบบเสรีนิยม แต่คือการค้าการลงทุนแบบแลกเปลี่ยน เหมือนที่เกิดขึ้นกับกรณีจรวดหลายลำกลอง RM70 จากสาธารณรัฐเช็ก ซึ่งกัมพูชาซื้อเพราะเช็กต้องการเปิดตลาดสินค้าในกัมพูชา กัมพูชาอยากได้อาวุธราคาถูก และอยากเป็นมิตรกับยุโรป เป็นดีลแบบ win-win หรือที่คนไทยเรียกยื่นหมูยื่นแมว โดยก่อนหน้าที่จะซื้อ RM70 เคยมีข่าวว่าเซนสนใจ L39 รุ่นใหม่ แต่ดีลเงียบหายไป กลายเป็นแค่ฝุ่นควัน ท้ายที่สุดกลับได้จรวดแถมเครื่องบิน แต่ยุคของมาเนตไม่เหมือนเดิม เขาเอาจริงกับอาวุธตะวันตกมากขึ้นทำไมสมัย HunSen ถึงซื้ออาวุธอเมริกาไม่ได้ เพราะตะวันตกมองกัมพูชาว่าเป็น ระบอบเผด็จการประชาธิปไตย มีการผูกขาดอำนาจโดยครอบครัว เครื่องมือรัฐถูกใช้ปราบปรามฝ่ายตรงข้าม ระบบยุติธรรมถูกครอบงำ เพราะฉะนั้นอาวุธ high-end อย่าง F-16 ระบบ mid-end หรือเครื่องบินฝึกขั้นสูงเท่ากับไม่ขาย เหตุผลเพราะกลัวว่าอาวุธเหล่านี้อาจถูกใช้ปราบปรามประชาชน หรือกลายเป็นภัยต่อคนตะวันตกเอง ยุคนั้นกัมพูชาจึงต้องไปพึ่งจีน ทั้งซื้อทั้งรับบริจาคแบบยกเข่ง จีนกลายเป็นอู่ซ่อม ร้านขาย และผู้สนับสนุนทางการทหารของกัมพูชา แต่มาเนตกลับมองต่าง จีนใช้อำนาจเยอะเกินไป มาเนตรู้ว่าถ้าวันหนึ่งพนมเปญไม่ตามใจจีน อาวุธจีนอาจจะถูกล็อกอัพไลน์หรือถูกยื้ออะไหล่ได้ทันที กองทัพกัมพูชาจะอัมพาตใน 24 ชั่วโมง เขาจึงอยากหนึ่งปฏิวัติอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ผลิตกระสุนจรวดใช้เอง ลดผูกขาดจีน 2. หันหน้าเข้าตะวันตกมากขึ้น เพื่อกระจายแหล่งยุทโธปกรณ์และขยายโอกาสการค้า นี่คือสัญญาณว่ากัมพูชากำลังพยายามรีเซ็ตตัวเอง สลัดภาพประเทศที่อยู่ใต้อุปถัมภ์ของจีน และส่งข้อความถึงวอชิงตันยุโรปว่า ฉันพร้อมจะเป็นมิตรถ้าคุณเปิดประตูให้ สงครามเงาในครอบครัว HunSen กับ Hun Manet ข่าววงในที่เล็ดลอดออกมาคือ พ่อลูกคิดไม่เหมือนกัน HunSen ฝากจีน ต้องการซื้อเครื่องบินรบจีน เคยสนใจ FTC 2000 ที่พม่าได้ไป นักบินกัมพูชาหลายคนฝึกที่จีน มองจีนเป็นผู้สนับสนุนหลักทางการเมืองและเศรษฐกิจ Hun Manet ฝากผสมจีนบวกตะวันตก อยากได้ L39 รุ่นใหม่จากเช็ก มองเป้าหมายสุดท้ายคือ F16 อยากเปิดช่องทางกับอเมริกา อยากเพิ่มตัวเลือกไม่อยู่ในอ้อมแขนจีนอย่างเดียว ความต่างนี้กระทั่งทำให้จีนไม่พอใจเงียบๆ โดยเฉพาะหลังจากที่มาเนตพยายามสร้างสัมพันธ์กับตะวันตก เช่นดีลการค้าทางเศรษฐกิจกับยุโรป การพูดคุยในระดับผู้นำกับสหรัฐ ความพยายามปรับภาพลักษณ์ประเทศว่าเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น จีนที่ลงทุนมหาศาลในกัมพูชาจึงเริ่มรู้สึกเหมือนโดนหักหลังเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินถนนท่าเรือ หรือฐานทัพเรือเรียม จีนลงเงินไปเยอะ แต่ตอนนี้กัมพูชาดันเปิดประตูหาตะวันตกมากขึ้น ฝันของมาเนต L39 รุ่นใหม่ T40 และ F16 ในอนาคต ในทางทฤษฎี วันนี้กัมพูชายังซื้อ F16 ไม่ได้ เพราะมาตรฐานประชาธิปไตยยังไม่เข้าตาอเมริกา แต่ในทางปฏิบัติ นักสังเกตการณ์หลายคนบอกว่าอนาคตไม่ได้ปิดตาย ถ้ากัมพูชาปรับโครงสร้างการเมืองให้ดูเป็นมิตรกับตะวันตกมากขึ้น ถ้ารัฐบาลแสดงว่าพร้อมปฏิรูป ถ้ากองทัพโปร่งใสขึ้น ถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือปราบปรามฝ่ายตรงข้าม และถ้ากัมพูชามี ฐานซ่อง ลานบิน บุคลากร งบประมาณ ความพร้อมโครงสร้างพื้นฐาน F16 ก็อาจเปิดไฟเขียว แล้วก่อนถึงจุดนั้น L-39 รุ่นใหม่ เครื่องบินฝึก T-40 คือของที่มาเนตเล็งเป็นขั้นเบื้องต้น มาเนตรู้ว่าถ้าอยากพัฒนากองทัพอากาศ ต้องเริ่มจากเครื่องบินฝึกก่อน เพราะมันคือรากฐานของนักบินขับไล่รุ่นต่อไป แล้วจีนจะตอบโต้ยังไง จีนไม่ปลื้มแน่ เพราะกัมพูชาคือพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ที่สุดใน ASEAN ลงทุนมหาศาล ช่วยด้านการเมือง ช่วยคุ้มกันรัฐบาลในเวทีโลก กองทัพเชื่อมโยงกันแน่น สนามบินและท่าเรือหลายแห่งจีนเกี่ยวข้อง แต่ตอนนี้มาเนตกำลังสร้างระยะห่าง จีนกลัวว่าวันหนึ่งกัมพูชาจะกลายเป็นเวียดนาม 2.0 คือรับประโยชน์จากจีนแต่ไม่ยอมอยู่ใต้อิทธิพล ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ความเคลื่อนไหวแบบนี้ทำให้ปักกิ่งเริ่มตั้งคำถามว่า พนมเปญยังเป็นเพื่อนแท้หรือแค่ใช้ประโยชน์ ภาพใหญ่ กัมพูชากำลังเปลี่ยนบทบาทตัวเอง ยุทธศาสตร์ใหม่ของมาเนตไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือการวางบทบาทของกัมพูชาในภูมิภาคอินโดจีน เป้าหมายสุดท้ายคือเป็นประเทศที่มีอำนาจต่อรอง ไม่พึ่งจีน 100%มีพื้นที่ทางการทูตมากขึ้น เปิดเกมค้าการลงทุนกับหลายชาติ ยกระดับกองทัพให้ทันสมัย ยกเครดิตบนเวทีโลก และทั้งหมดนี้ต้องเริ่มที่อาวุธ เพราะในโลกความเป็นจริง ประเทศที่มีอำนาจต่อรองคือประเทศที่มีกองทัพแข็งแรง และใครเป็นคนขายอาวุธให้คุณ ก็สะท้อนว่าคุณอยู่ฝั่งไหน บทสรุป มาเนตกำลังเขียนบทใหม่ของกัมพูชา วันนี้กัมพูชาไม่ได้เป็นแค่ประเทศเล็กๆ ใน ASEAN อีกต่อไป แต่กำลังเป็นตัวแปรสำคัญในเกมแข่งขันอิทธิพลของจีน สหรัฐ ความกล้าของ Hun Manet ในการ ฉีกจากเงาพ่อ ลดการพึ่งจีน หันหน้าเข้าตะวันตก ปฏิรูปอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แสวงหาอาวุธหลายขั้ว คือก้าวที่อาจเปลี่ยนอนาคตทั้งประเทศ และมันกำลังทำให้ภูมิรัฐศาสตร์ ASEAN ร้อนระอุมากขึ้นทุกวัน อนาคตกัมพูชาจะไปทางไหน ได้ F-16 หรือไม่ จีนจะปล่อยให้พนมเปญเต้นหลุดกรอบหรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นเกมยาว และ Hun Manet เพิ่งเริ่มเดินหมากตาแรกเท่านั้น
กัมพูชากำลังเดิมพันทั้งประเทศบนโต๊ะพนันภูมิรัฐศาสตร์ และตานี้มาเนตคือคนถือไพ่ ถ้าใครคิดว่าการที่ Hun Manet หันไปมองตะวันตก แค่เพราะอยากได้อาวุธเท่ๆ หรือเพราะอยากเปลี่ยน feel ทางการทูตแบบประเทศสมัยใหม่ คิดใหม่ได้เลยครับ เพราะเกมนี้มันลึกกว่านั้น มันคือเกมที่พนมเปญกำลังวัดหัวใจกับสองมหาอำนาจพร้อมกัน จีนที่ลงเงินไปจนแทบจะกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในประเทศ สหรัฐที่เพิ่งหันมามองอินโดจีนด้วยสายตาที่จริงจังกว่าช่วงสงครามเย็น ยุโรปที่อยากเพิ่มบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเวียดนามไทยที่จับตาการขยับของกัมพูชาแบบเกร็งมือกำมัดไว้ใต้โต๊ะ นี่ไม่ใช่แค่เกมซื้ออาวุธ แต่คือเกมส่งสัญญาณว่าใครคือเจ้าบ้านตัวจริงในอินโดจีนยุคใหม่ และ Hun Manet ก็กำลังเล่นให้โลกเห็นว่ากัมพูชาจะไม่เป็นลูกไล่ของใครอีกต่อไป ตอนต่อ กัมพูชา จากลูกหมอจีนสู่ประเทศที่พร้อมท้าหมากมหาอำนาจ Hun Manet ไม่ได้แค่เดินออกจากร่มเงาพ่อ แต่เขากำลังเดินออกจากกรงทองของปักกิ่งด้วย หลายปีที่ผ่านมา จีนคือแหล่งอาวุธ แหล่งเงิน แหล่งอำนาจต่อรองของกัมพูชา แต่ตอนนี้จีนอาจกำลังเริ่มรู้สึกว่าเด็กที่เคยเลี้ยงไว้กำลังมีปีกจะบินได้เอง การที่กัมพูชาขยับเข้าหาตะวันตก ไม่ได้แปลว่าพวกเขาเกลียดจีน แต่มันแปลว่ากัมพูชาจะไม่ยอมให้จีนเป็นพระเจ้าองค์เดียวที่กำหนดชะตาประเทศ เพราะอย่าลืม ในโลกของมหาอำนาจไม่มีใครให้ของฟรี ทุกการลงทุนของจีนในอินโดจีนแฝงผลประโยชน์ชัดเจน ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน สินเชื่อดอกต่ำแต่ผูกพันระยะยาว ท่าเรือ เขตเศรษฐกิจพิเศษ สนามบิน การเข้าถึงฐานทัพ ไปจนถึงอิทธิพลทางการเมืองระดับลึก และกัมพูชากลายเป็นหมุดสำคัญของยุทธศาสตร์รุกลงใต้ของปักกิ่งมาตลอด 10 ปี แต่วันนี้ Hun Manet บอกกับโลกแบบไม่ใช้คำพูดว่า เราจะไม่เป็นวิงแมนให้ใครอีกต่อไป มาเนตต้องการอะไรจริง ๆ คำตอบอยู่ในทฤษฎีสามเสาหลัก ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายคนเริ่มวิเคราะห์ว่า มาเนตไม่ได้คิดเล็กๆ เขาตั้งเป้าใหญ่ถึงระดับ rebranding ประเทศเลยด้วยซ้ำ เสาหลักที่ 1 ปฏิรูปกองทัพแบบถอนรากถอนโคน กองทัพกัมพูชาในยุค HunSen คือกองทัพกึ่งตำรวจ กึ่งกลุ่มผลประโยชน์ แถมติดนิสัยแบบกองทัพเก่าที่ซื้อง่าย ใช้ช้า ไม่ค่อยพัฒนา มาเนตรู้ดีว่าถ้าจะทำให้โลกตะวันตกเชื่อมั่น กองทัพกัมพูชาต้อง professional กว่านี้ ต้องดูเป็นประเทศจริงจัง ไม่ใช่แค่ผู้รับของจีนที่ว่ากันว่าบางครั้ง ให้เพราะต้องการซื้อใจ ไม่ใช่ให้เพราะจำเป็น การเริ่มต้นด้วย L39 และฝันไกลไปถึง F16 จึงไม่ใช่ดีลธรรมดา มันคือการบอกว่ากองทัพฉันจะไม่ใช่กองทัพแบบพึ่งพาประเทศเดียวอีกต่อไป เสาหลักที่ 2 สร้างอาวุธเอง ลดการควบคุมจากจีน นี่คือเรื่องที่จีนโกรธเงียบๆ เพราะถ้ากัมพูชาสร้าง โรงงานผลิตกระสุน โรงงานผลิตจรวด ระบบซ่อมบำรุงเอง มันแปลว่ากัมพูชาไม่ต้องง้ออาวุธจีนในอนาคต จีนจะสูญเสีย leverage สำคัญทันที และมาเนตรู้ดีว่า leverage นี้คือตะขอที่ผูกมัดประเทศ เสาหลักที่ 3 เปิดประเทศให้ตะวันตกเพื่อสร้างดุลภาพทางอำนาจ เอาจริง ๆ ตะวันตกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกัมพูชามากนัก สิ่งที่ทำให้เขาไม่ขายอาวุธให้คือ HunSen ตัวพ่อ แต่มาเนตเป็นคนละแบบ เขากล้าบอกว่าอยากให้ประเทศดูทันสมัย อยากดึงนักลงทุน อยากให้ประเทศโปร่งใสกว่าเดิม อยากให้กองทัพมีมาตรฐานสากล ตะวันตกจึงเริ่มเปิดประตูทีละนิดทีละนิด การซื้อ RM70 แม้มันจะไม่ใช่ของ high-end แต่มันคือประตูบานแรก และถ้าประตูนี้เปิดได้ บานต่อไปคือเครื่องบินฝึก บานต่อไปคือระบบป้องกันภัย และบานสุดท้ายอาจเป็นเครื่องบินขับไล่ตะวันตก ถ้าแผนนี้สำเร็จ กัมพูชาจะเป็นประเทศที่ไม่ใช่เบี้ยของจีน ไม่ใช่เบี้ยของสหรัฐ แต่เป็นผู้เล่นที่เลือกได้เอง จีนคิดยังไงกับเกมนี้ บอกสั้นๆว่าไม่โอเค จีนลงทุนในกัมพูชามหาศาลจนประเทศนี้แทบจะเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ที่สุดใน ASEAN แต่ตอนนี้จู่ๆมาเนตก็กลับเดินไปยิ้มให้วอชิงตัน เดินไปจับมือยุโรป เดินไปเปิดดีลกับบริษัทอาวุธตะวันตก แถมยังพูดเรื่องพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในชาติด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่จีนไม่เคยอยากให้เกิด เพราะถ้ากัมพูชาผลิตของเองได้ จีนจะเสียทั้งรายได้ อิทธิพล และช่องทางกดดัน ดังนั้นอย่าแปลกใจที่จีนเริ่มขยับตัว ทั้งการส่งคณะทหารระดับสูงมาพบ HunSen ทั้งการเร่งดีลใหม่ๆ ทั้งการพยายามกระชับฐานทัพเรือน้ำให้แน่นยิ่งขึ้น ทั้งหมดคือการส่งสัญญาณว่า อย่าหนีไปไหนนะ ฉันยังดูแลเธออยู่นะ แต่มาเนตไม่ใช่เด็กวัยรุ่นที่โดนขู่แล้ววิ่งกลับบ้าน เขาเล่นเกมการทูตแบบไผ่หลู่ลม เฮกับจีนได้ เฮกับอเมริกาได้ แต่จะไม่ยอมก้มคอให้ใคร แล้วเวียดนามกับไทยล่ะทำไมสองประเทศนี้จับตากัมพูชาอย่างใกล้ชิด เพราะการขยับตัวของกัมพูชามีผลต่อการสมดุลอำนาจของอินโดจีนทั้งหมด เวียดนามกลัวที่สุดคือ จีนจะใช้กัมพูชาเป็นฐานทัพด้านหลังเพื่อล้อมฮานอย และตอนนี้ถ้ากัมพูชาเปิดประตูให้สหรัฐมากขึ้น เวียดนามก็โล่งใจครึ่งหนึ่ง เพราะมันทำให้จีนเข้าใกล้อ่าวไทยน้อยลง แต่ถ้ากัมพูชามีอาวุธสมัยใหม่มากเกินไป โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่ เวียดนามจะเริ่มกังวลใหม่ ว่ากัมพูชาจะกลายเป็นคู่แข่งทางการทหารในระยะยาว ไทยเองมองเกมนี้แบบซับซ้อน เพราะกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านที่มีประวัติความขัดแย้งยืดเยื้อ การที่พนมเปญพัฒนากองทัพเร็วเกินไป มันทำให้ไทยต้องจับตาเป็นพิเศษว่า ในอนาคต พรมแดน ทรัพยากร และความมั่นคงจะยังอยู่ในสภาวะสมดุลเหมือนเดิมไหม แต่ไทยก็ได้ประโยชน์ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เพราะถ้ากัมพูชาเปิดรับตะวันตก มันช่วยชะลออิทธิพลจีนในภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับทิศทางของไทยในปัจจุบันที่กำลังรักษาระยะห่างจากปักกิ่งเงินเช่นกัน เกมระยะยาว มาเน่ต้องการสร้างอะไรให้กัมพูชา ที่สุดแล้วเป้าหมายของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องกองทัพ มันคือเรื่องภาพลักษณ์ประเทศทั้งหมด เขาอยากให้กัมพูชามีเศรษฐกิจที่ยืนบนขาตัวเอง ไม่โดนจีนครอบงำ ไม่ตกอยู่ในสภาพเป็นรัฐกันชน มีทางเลือกทางการทูต มีบทบาทบนเวทีโลก และที่สำคัญ เขาอยากให้คนรุ่นใหม่ของกัมพูชารู้สึกว่า ประเทศตัวเองมีอนาคต นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องเล่นใหญ่ ขนาดเดิมพันความสัมพันธ์กับจีน และเปิดเกมเข้าหาตะวันตกแบบที่ผู้นำรุ่นพ่อไม่กล้าทำ นี่ไม่ใช่การเดินหมากธรรมดา มันคือการรีเซ็ตภาพทั้งประเทศในระดับโลก อนาคตกัมพูชาจะเป็นเสือใหม่ หรือจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของการแข่งขันมหาอำนาจ 3 เส้นทางความเป็นจริงที่กัมพูชาอาจเดินไปถึงใน 5-10 ปีต่อจากนี้คือ 1. กัมพูชากลายเป็นเสืออินโดจีนรุ่นใหม่ หากมาเนตดันประเทศให้เป็นมิตรกับทั้งจีนและตะวันตกได้ในเวลาเดียวกัน กัมพูชาจะมีเงินจากจีน เทคโนโลยีจากตะวันตก ตลาดสากล กองทัพทันสมัย อำนาจต่อรองสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด นี่คือเส้นทางที่ดีที่สุดและเป็นฝันของมาเนต 2. จีนไม่พอใจและเริ่มลงโทษกัมพูชาแบบเนียนๆ เช่น ชะลอเงินลงทุน ลดโครงการ ตัดวงเงิน ยื้ออาวุธ กดดันทางการทูต ทำให้รัฐบาลพนมเปญลำบากขึ้น ถ้ากัมพูชารับมือไม่ไหว ก็อาจจะต้องถอยกลับไปอยู่ใต้อ้อมอขันของจีนแบบเดิม 3. กัมพูชากลายเป็นสนามชนของสังรัฐจีน คล้ายกรณีลาวหรือกรณีเมียนมาบางส่วน ถ้าเดินเกมผิด กัมพูชาอาจกลายเป็นประเทศที่ต้องเลือกระหว่างสองขั้ว และนั่นจะทำให้ความมั่นคงระยะยาวสั่นคลอนอย่างหนัก บทสรุปตอนต่อ กัมพูชากำลังลุกขึ้นมาบอกโลกว่า ฉันไม่ใช่ประเทศเด็กๆอีกต่อไป HunManet อาจจะยังใหม่บนเวทีภูมิรัฐศาสตร์โลก แต่การขยับของเขาทำให้หลายประเทศต้องเหลียวมองแบบจริงจัง ทั้งเพื่อน ทั้งศัตรู ทั้งมหาอำนาจ เขากำลังเดินบนเชือกเส้นบาง แต่เดินด้วยความมั่นใจกำลังก่อร่างสร้างตัวกัมพูชาใหม่กำลังท้าความคาดหวังของจีนกำลังส่องสัญญาณถึงตะวันตกกำลังปลุกกองทัพเก่าให้พัฒนาขึ้นกำลังสร้างกรอบใหม่ให้ประเทศ ทั้งหมดคือเดิมพันใหญ่ที่อาจพาประเทศขึ้นสู่เวทีโลก หรืออาจพาประเทศเข้าสู่วิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ แต่ที่แน่ๆ กัมพูชายุค HunManet ไม่ใช่กัมพูชายุค HunSen และเวทีภูมิรัฐศาสตร์อินโดจีนกำลังจะเดือดกว่าที่เคยมาในรอบหลายสิบปี เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ